สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.ตอยดั้มซิ่งครับ อยู่กับทีมงานวีระเช่นเคยครับ วันนี้รวม รวมทีมรวมทีม รวมทีมรถดำฮะ วีหนึ่งวีสองวันนี้ อยู่กับ งาน หน้าโบโหดๆครับพี่น้อง คลิปนี้พามาดูเสี่ยไหว ไอ้หนุ่มร้อยสิบเจ็ด สี่สูบนี่เหยียบจน หกสูบกลัวเลยครับ <laughs> อ่ะปล่อยตัวแล้วครับ โอ้เบิ้ลเครื่องแล้วโอ้ โอ้ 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 ไปแล้วครับ อ่ะร็อกกี้ในตำนานครับป๋าจง ป๋าจงนี่เก๋าเกมครับ ประสบการณ์ประสบ ประสบ ประสบการณ์โอ้ เมียนพูดไทยเนี่ย ประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีครับป๋าจง <laughs> วิก้าจากอู่สงวนศักดิ์ครับพี่น้อง รถสวยมาเลยครับ มาพร้อมกับสีม่วงตัดลายฟ้าน้ำเงินครับ เอ้าป๋าจงมาแล้ว นี่ เย้ อ่ะดูป๋าจงครับนี่ ร้อยเจ็ดห้าครับโอ้ยไปแบบนิ่มๆเลยครับ บรรยากาศร้อนครับวันนี้ มาดูการทำงานของลุงแอบครับเจ้าโคมัสุพีซีร้อยสิบ วีหนึ่งครับทีมงานเซวิระครับ อ่ะ ดู ตัวที่เด็ดจากอู่สงวนศักดิ์ครับพี่น้อง นี่ มาแบบนิ่มๆครับเนิบๆ สบายๆเลยครับ เนิดได้ล่องได้ก็โอเคแล้วครับ แก้ว งูก็ใจโน่
โอ้ จัดมาจะอีกหนึ่งรู
เอ๊ะวัดอีด
เอ้ยเนี่ยว่างสลักสลักเจ้าอะไรรูปยา
อ่ะมาดู จานกล้องสหรัฐ อ่ะ มาตัวมาดูตัวที่เด็ดครับ ความหวังของบ้านไม้แดงครับอยู่ที่คันนี้ <laughs> มาเนิบเนิบนี่ระวังด้วยจานเด้อ เย็บหน่อยเย็บหน่อยเย็บหน่อย เอ้ ขับอะไรเละๆอย่างนี้ ไปแบบเนิบเนิบครับ อ่ะ มาดูปั๊มมืดต่อครับ ปั๊มมืดนี่ออกรถใหม่ครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้าครับเอามาหกสิบครับ <laughs> คือแต่ว่าสภาพก็พอใช้งานได้ครับโอเคเลยทีเดียว <laughs> ลมแรงนะครับวันนี้ ปีดอ่ะปล่อยตัวแล้วครับ เหยียบเหยียบเหยียบ นี่มาขึ้นอะไรทางนี้ แรงครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ